แอนแอนใจเกินร้อยอ่ะกับบอยจำได้เลย
อันนี้ย่างย่างแบบสุกๆหน่อยนะครับ วันนี้อยู่พัทยามีโอกาสได้เห็นทะเลด้วยเพราะช่วงกลางวันเขาจะนอนนะได้มาเห็นนิดหน่อยช่วงกลางคืนก็ดีแล้วมาซื้อ ปลาหมึกย่างที่หน้า
พัทยาทำไมหนาว
หน้าเซ็นทรัลนะครับ แต่พัทยาหนาว
หนาวมารอบนี้หนาว
ไปเป็นสั้น
ตัวหมึกสาย ถึงบรรยากาศแบบ ไม่วันนี้โทรหาเพชรพลอยแล้วก็ พ่อกับแม่จะไปทะเลนะว่า แม่ไม่ไป
แม่ไม่พาหนูไปเลย
เออ เดี๋ยวพามาแต่ว่าวันนี้คือ มาขอแต่คนเยอะมาก
แต่คนเยอะเยอะกว่า
เหมือน high season เลยแบบคือแบบ
เยอะ เหมือนตอนนั้นเราก็พาเพชรพลอยมาที่นี่แหละ
ใช่
มาที่นี่เลย
แต่อันนี้คือเป็น feel แบบ คือคนเยอะแบบตั้งแต่ปีใหม่แล้วใช่ไหมคะ
เรา เขาจัดโซนให้ขายใช่ไหมครับ
อ่าตรงนี้
ปกติจะอยู่ข้างถนนนะ
ตรงนี้จะเป็นที่ประจำตรงนี้จะเป็นโซนเป็นบูธ
แล้วแต่
แล้วแต่ใช่
อากาศกำลังดีเลยครับ
อากาศดีมาก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอย่างอื่น
ไม่รู้กี่ไม้
คือบอกไปซื้อ ผัดกะเพรา
ลูกชิ้น หนึ่งชิ้นอันนี้เป็นกะเพรากิน
ลูกชิ้นก็มี
ลืมปิดร้านหมดเลยบางเลยกันเลย
เอาไว้นี่ก็ได้ ตัวไหม
คุณเตาหลูด
ไม่เอาค่ะ
กินของว่างก็เล็กใหญ่
เอาถ้วยสองถ้วยครับ
ก็เล็กใหญ่
ครับ อีหล่าไม่เห็นงานอยู่ไส
อยู่ในนวะ
กีกคือกุกเนี่ย
กิก
กีก
เหมือน
บ่ได้ไปเมืองนอกเมืองหน้าหรอติ
หมูคนน้อยเลย
แหมงว่าบ่ส่งเงินไปจักเที่ยแม่นบ่
ทรงอยู่ กูละถ้าปีหน้าบ่ดีสิมาเป็นแดนเซอร์
เออมาเป็นหางเคียง <laughs> เออ <coughs> กินข้าวไป คิดกินข้าวไป หลานยายสวย เอามาฮอดแล้วบ่
นอนนอนหลับตรงนั้น ไม่ ยายนะไม่ว่าที่เกิดเศร้าเขาเศร้า
ช่วยกันพี่น้องเข้ากลุ่มครับ พอดีมันชดเชยของเดือนมกราคมพึ่งไอของเดือนธันวาคมผ่านไปตอน วันที่สี่มกราคมนี้เองครับเพราะว่างานมันเลื่อนเราก็เลยชดเชยก็เลยเพิ่งเปิดกลุ่มมาสองวันนะเดือนนี้ก็เลย ลดราคาพิเศษให้เลยแต่ตอนนี้ คนอาจจะตกหล่นนะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มยังบ่ทันหอดพันเลยครับ เป็นแต่อยากอายอันโตเกียวมิวสิกเพิ่นอยู่ได้ของเพิ่นได้หาหกพันคนหรอ <coughs> ซื้อซื้อดูเฉพาะรอบนี้ก็ได้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทซอยผมแน่ พี่น้องนี่ผมขอเด้นี่ ขอท่านแน่ขอท่านนำใจจาก เอฟ ซี ทุกบ้านทุกชมรมเฮ้านะครับ พอให้มีกำลังใจได้เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆในรอบเหมาๆต่อๆไป แต่ว่าได้หน่อยได้หลายก็สิเฮ็ดคือเก่าล่ะ แต่ว่าเฮาอย่าแผ่วเด้อมันคือจังเฮาเปิดเฮาเบื่อกันแหม แนวใดเฮาเคยสนับสนุนกันอยู่กะคือเก่า สม่ำเสมอ